โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง สร้างมานานกว่า ห้าสิบ ปี ที่มุมสุดของอาคารเรียนเก่า มีห้องเล็กๆ ห้องหนึ่ง ทุกคนเรียกกันติดปากว่า ห้องเก็บของ ภายในเต็มไปด้วยโต๊ะหักๆ กระดานเก่า และหนังสือเรียนที่ไม่ได้ใช้แล้ว ประตูบานนั้นถูกล็อกตลอดเวลา และไม่ค่อยมีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ในยามเย็น เพราะต่างเล่ากันว่า มีบางอย่างอาศัยอยู่ข้างใน ตำนานเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย วันสุดท้ายที่มีคนเห็น เธอวิ่งเข้าไปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน แล้วเข้าไปหลบในห้องเก็บของนั้น หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครพบเธออีกเลย คืนหนึ่ง นักเรียนมต้นกลุ่มหนึ่งถูกอาจารย์ลงโทษให้อยู่เก็บกวาดสนามจนค่ำ เมื่อทำงานเสร็จ พวกเขาเดินผ่านอาคารเรียนเก่าเพื่อกลับบ้าน ระหว่างนั้น เสียง กุก กัก กุก กัก ดังมาจากห้องเก็บของ ทุกคนหยุดยืนขนลุก เพราะห้องนั้นควรจะว่างเปล่า เพื่อนคนหนึ่งบอกว่า ลองไปดูกันไหมเผื่อมีแมวหลงเข้ามา ด้วยความคะนอง พวกเขาจึงแอบงัดประตูเข้าไป ทันทีที่ผลักบานประตูเก่าๆเปิดออก กลิ่นอับชื้นก็ลอยออกมาปะทะจมูก ภายในมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากมือถือที่ส่องเข้าไป เห็นโต๊ะไม้พังๆกองทับถมกันอยู่ แต่ที่น่าประหลาดกว่านั้นคือ มีเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากมุมห้อง อิ อิ เล่นด้วยสิ เสียงนั้นเย็นยะเยือกจนทุกคนหันขวับไปยังต้นเสียง แต่กลับไม่เห็นใคร มีเพียงตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ ดวงตาของมันแตกพร่าเหมือนถูกเผาไฟครึ่งหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอทันที และในจังหวะที่แสงแฟลชสว่างวาบ พวกเขาเห็นเงาเด็กผู้หญิงยืนซ้อนอยู่ด้านหลังตุ๊กตาแค่เสี้ยววินาที ก่อนที่จะหายวับไป ทุกคนกรีดร้องรีบวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต แต่ก่อนจะพ้นประตู เสียงกระซิบก็ดังขึ้นตามหลัง อยู่เล่นด้วยกันก่อนสิ วันรุ่งขึ้น เพื่อนที่เป็นคนถ่ายคลิปเล่าให้ฟังว่า เขาลองเปิดวิดีโอดูใหม่หลายครั้ง ในคลิปนั้นไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงภาพเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนเก่าๆ ยืนยิ้มอยู่ตรงมุมห้อง ยิ้มมองตรงมาที่กล้อง
ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า มีเรื่องเล่าตกทอดกันมาว่า ถ้าใครเผลอเดินเข้าป่าในยามค่ำคืน จะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ บางคนว่าเป็นวิญญาณคนป่าเก่าแก่ บางคนบอกว่าเป็นผีป่าผู้เฝ้าสมบัติ ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ เม่น ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ เขามักหัวเราะเยาะเวลาผู้เฒ่าเล่าให้ฟัง วันหนึ่ง หลังกลับจากหาของป่า เขาเดินเพลินจนพระอาทิตย์ตก รู้ตัวอีกที ท้องฟ้าก็มืดสนิท เม่นพยายามหาทางออก แต่ไม่ว่าหันไปทางไหน ป่าก็เงียบผิดปกติ เสียงแมลง เสียงนกกลางคืนหายไปหมด มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วๆ คล้ายเสียงคนกระซิบอยู่รอบตัว เขาเริ่มใจคอไม่ดี จึงหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้เลือดแข็งค้าง ข้างหน้ามีเงาคนยืนหันหลังอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเหมือนคนโบราณ เม่นตะโกนถามว่า เฮ้ย ช่วยบอกทางออกหน่อย เงานั้นไม่ตอบ เพียงค่อยๆหันหน้ามา แต่ใบหน้ากลวงโบ ไม่มีตา ไม่มีปาก มีเพียงโพรงดำว่างเปล่า เม่นตกใจสุดขีด หันหลังวิ่งหนีไปเรื่อยๆ โดยไม่คิดชีวิต แต่ทุกครั้งที่ไฟฉายส่องไปข้างหน้า เขาจะเห็นเงาไร้หน้าโผล่มายืนขวางอยู่ตลอด ไม่ว่าหันไปทางไหนก็เจอ จนสุดท้ายเขาสะดุดล้ม หัวฟาดก้อนหินหมดสติไป พอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขากลับนอนอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน แม่นเล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะทุกคนคิดว่าเขาแค่เพ้อเพราะเหนื่อยเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ เสื้อผ้าของเม่นเต็มไปด้วยดินโคลนชื้นๆ เหมือนเพิ่งถูกใครลากออกมาจากกลางป่า และตั้งแต่นั้นมาเขาไม่กล้าเข้าไปในป่ายามค่ำคืนอีกเลย
เรื่องที่หนึ่ง ป่าโหยหวน ลึกเข้าไปในภูเขา มีป่าแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ป่าโหยหวน ทุกค่ำคืน เมื่อความเงียบเข้าปกคลุม จะได้ยินเสียงคร่ำครวญ เหมือนคนเจ็บป่วย เหมือนหญิงสาวร่ำไห้ และบางครั้งก็เหมือนเสียงเรียกชื่อของเราเอง ตำนานเล่าว่าสมัยโบราณมีผู้คนจำนวนมากถูกกวาดต้อนไปสร้างทางกลางป่า แต่พวกเขาล้มตายเพราะโรคภัย ความหิวโหย และการถูกทหารกดขี่ ศพหลายร้อยถูกฝังรวมโดยไม่มีการทำพิธีวิญญาณ บางคนก็ถูกทิ้งไว้กลางป่า ชาวบ้านเชื่อว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนร่ำไห้อยู่ในป่า และเมื่อใครเดินหลงเข้าไปในยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเอง หากเผลอตอบกลับ นั่นหมายถึงว่าวิญญาณเหล่านั้นได้เข้ามาสวมร่าง และคุณจะไม่มีวันกลับออกมาสู่หมู่บ้านอีกเลย เรื่องที่สอง ต้นงิ้วแดง
เรื่องที่สอง ต้นงิ้วแดง กลางป่าเงียบสงัด มีต้นงิ้วใหญ่ต้นหนึ่ง เปลือกไม้สีแดงคล้ายถูกชโลมด้วยเลือด ต้นไม้นี้มีเรื่องเล่าว่า เคยมีหญิงสาวผู้หนึ่งผิดหวังในความรัก เธอใช้ต้นงิ้วนั้นผูกคอตายด้วยความเศร้าสร้อยและแค้นใจ ตั้งแต่นั้นมา ใครที่เดินผ่านต้นงิ้วในยามค่ำคืน มักเห็นมโลหญิงสาวชุดไทยสีขาว นั่งอยู่บนกิ่งสูง บางครั้งเธอหัวเราะเสียงแหลม บางครั้งก็ร้องไห้โหยหวนราวกับหัวใจแตกสลาย ว่ากันว่า หากใครกล้าเดินไปใต้ต้นงิ้วในเวลาเที่ยงคืนตรง จะได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เจ้าจะอยู่แทนข้าได้หรือไม่ และถ้าใครตอบตกลง วันรุ่งขึ้นจะไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย
เรื่องที่สาม บึงตะเคียนดำ กลางป่าใหญ่มีบึงน้ำกว้าง น้ำในบึงดำสนิท ไม่มีใครกล้าตักน้ำหรืออาบน้ำในนั้น เพราะเชื่อว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนสถิตอยู่ หลายสิบปีก่อน เคยมีชายหนุ่มผู้หนึ่งลบหลู่ เขาพูดท้าทายว่าจะตัดต้นตะเคียนขอบบึงไปสร้างเรือน แต่เช้าวันถัดมา เขาถูกพบจมตายอยู่กลางบึง ร่างเต็มไปด้วยรอยข่วนยาว เหมือนถูกเล็บใครบางคนกรีด ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นตะเคียนต้นนั้นอีก ทุกปีในวันเดือนดับ ชาวบ้านจะนำผ้าแพรสีสด เครื่องหอมและของเซ่นไหว้ไปผูกไว้กับต้นไม้เพื่อบูชาและขอขมา พวกเขาเชื่อว่าหากไม่ทำเช่นนั้น วิญญาณแห่งเจ้าแม่ตะเคียนจะออกมาหลอกหลอนถึงในหมู่บ้าน ทั้งหมดนี้คือชุดตำนานท้องถิ่นที่เล่าขานกันมาในหมู่บ้านป่าใหญ่ เต็มไปด้วยความลี้ลับที่ยากจะพิสูจน์ แต่ก็แฝงคำเตือนว่า อย่าลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น และอย่าคิดว่าเราคือเจ้าของธรรมชาติ